กะสวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันนะคะไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้ไพ่สองดาบกับห้าดาบช่วงนี้ เจ้าชะตานี่ก็ สิเฮ็ดอิหยังก็บ่ค่อยมั่นใจมีความลังเลนะคะก็ขอให้ปรับปรุงตัวเองให้ตัดสินใจ ให้เด็ดเดี่ยวนะคะอีกอย่างหนึ่งก็การปรับตัวเข้ากับคนอื่นนี่ ก็ปรับตัวเข้า ได้บ่ดีปานใดนะคะ เจ้าชะตามักสิยึดติดอยู่กับความคิดของเจ้าของนะคะเป็นคนดื้อแล้วก็มุทะลุนะคะ ขอให้ปรับปรุงตัวนะคะ ให้ ให้ให้ จั่งใดล่ะ ให้ ควรนะคะควรสิฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างนะคะ เพื่อ อาจสิเป็นแนวทาง อาจสิเฮ็ดให้เรามีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปในด้านการงานนะคะ ด้านการงานก็ได้สองถ้วยกับเจ็ดดาบนะคะ การงานก็ได้สองถ้วยกับเจ็ดดาบก็หมายความว่าการทำงานก็ราบรื่นดีนะคะ มีความปรองดองนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ มันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นให้ระวังการถูกเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงินก็ได้สองถ้วยกับ สองไม้กับเจ็ดถ้วยเนาะค่ะ สองไม้ กับเจ็ดถ้วย สองไม้กับเจ็ดถ้วยนะคะก็หมายก็หมายความว่า มีเงินเข้ามาบ่ขาดมือนะคะ เอ่อแต่ว่าก็ ถูก ถูกรบกวน ถูกรบกวนจากคนอื่นนะคะ แล้วก็มีรายจ่ายเยอะตามมานะคะก็ แม่หมอขอแนะนำให้ ควรนำเงินส่วนหนึ่งนี่ไปร่วมลงทุนกับเพื่อน ที่มีความไว้ใจก็สิเฮ็ดให้ เงินเรา งอกเงยขึ้นเนาะค่ะต่อไปในด้านความรักนะคะด้านความรักก็ ก็สิได้ ไพ่เด็กถ้วยกับกงล้อมหาสมบัติเนาะค่ะ ความรักก็ สิมีความสุขสมหวังในความรักนะคะก็สิพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าแต่ว่าเป็นคู่ที่มีจิตใจดีนะคะ ความรักสดใสมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ สรุป ก็ได้ไพ่สามเหรียญ กับตึกพังก็หมายถึงว่า การเงินก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อ่าเจ้าชะตาคนเกิดวันพฤหัสนี่ก็สิมีลูกค้าประจำนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้า มีธุรกิจเกี่ยวกับ รับเหมาก่อสร้างก็สิไปได้ดีนะคะ มี สภาวะการเงินคล่องตัวนะคะหลายๆด้านแต่แต่ว่าคันถ้า บ่ได้มีธุรกิจเกี่ยวกับ อ่า เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค้าขายวัสดุ ก็ ขอให้ อ่า น่าจะ ตกช่วง ช่วงเคราะห์นะคะ มีเคราะห์ ก็ให้แก้เคล็ดด้วยการ เจ้าชะตาคนเกิดวันพฤหัสให้ ให้ซ่อมแซมบ้านหรือต่อเติมบ้านหรือถ้าบ่มีการซ่อมแซมบ้านหรือต่อเติมบ้านก็ให้ ปรับปรุงบริเวณบ้านนะคะ ให้ดูสวยงามให้โล่งเพื่อต้อนรับโชคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ